การใช้ภาษาที่คุ้นเคยและเข้าใจง่าย ช่วยสื่อสารให้ชัดขึ้น การพัฒนาตัวเองไม่ได้หมายถึงการพูดให้ดูฉลาดหรือซับซ้อนเสมอไป แต่คือการสื่อสารให้คนเข้าใจง่ายและเข้าถึงใจผู้ฟัง การใช้ภาษาที่คุ้นเคยจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราสื่อสารได้อย่างมีพลัง ภาษาที่เรียบง่ายไม่ได้แปลว่าไม่ลึกซึ้ง แต่คือภาษาที่คนฟังแล้วเข้าใจทันที ไม่ต้องตีความซ้ำ การเลือกคำให้เหมาะสมกับบริบท ชัด ตรง และไม่อ้อมค้อม ทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ และลดความคลาดเคลื่อน ในชีวิตประจำวันหรือในการทำงาน คนที่สื่อสารได้ดี มักเป็นคนที่รู้จักปรับภาษาให้เหมาะกับผู้ฟัง ไม่ใช้คำพูดหรูเกินไป หรือซับซ้อนเกินจำเป็น ความเข้าใจคือหัวใจของการสื่อสาร ไม่ใช่ความยากของคำ ถ้าเราอยากพัฒนาตัวเองให้คนอื่นเข้าใจสิ่งที่เราคิดหรือรู้ การฝึกใช้ภาษาง่ายๆ แต่ชัดเจนคือทักษะสำคัญที่ควรฝึกทุกวัน เพราะการสื่อสารที่ดีเริ่มจากการทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเขาเข้าใจเรา